เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney ขอทุกคนมีเงินอนันต์นะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมพูดถึงเรื่องเกมนะครับผมใน Mystery Box ของ Binance NFT นะครับผมสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับจะขายกันอีก สาม วัน สิบแปด ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที สี่สิบเจ็ด วินาที ตอนจะลงไปน่าจะประมาณเอ่อสามวัน สิบแปด ชั่วโมงโดยประมาณนะครับผม Seascape นะครับผมอ่า Zombie v Hunter Human Human นะครับผม โดยส่วนใหญ่นะครับผมใครที่ไม่ค่อยได้ใช้ตัว Seascape จะไม่ค่อยรู้นะเพราะมันมีมันมีเกมอยู่ข้างในนะซึ่งเกมก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับผม หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเกมแนวนี้ไม่ใช่เกมแนวที่เราอยากเล่นนะครับผมแต่โดยความสามารถของ Seascape อืมผมมองว่า ค่อนข้างที่จะมี มี ความสามารถพอที่จะต่อสู้กับชาวบ้านเขาได้นะครับผมแล้วแต่คนชอบนะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมมองว่าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับผมในด้านลักษณะของอ่าตัวเกมนะฮะที่ไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะครับผม โดยคุณสามารถเข้ามาซื้อได้นะครับในสามวันนะครับผมจำนวนในการขายของเขานั้นต่อคนอยู่ห้าสิบนะครับผม max ห้าสิบนะครับผมเท่ากับห้าสิบ บี ยู เอส ดี ต่อชิ้นนะครับผมหรือราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมคุ้มไหมที่จะลงทุนผมมองว่าไม่คุ้มนะครับผมใช้คำนี้ชัดๆนะไม่คุ้มฮะแต่ถ้าคุณจะซื้อไปเล่นนะครับผมผมมองว่าถ้าซื้อไปเล่นคุณจำเป็นต้องอมี ระดับนะครับผมพอสมควรเพราะว่าถ้าคุณได้ N ไปนะครับผมเอาไปเล่นมันค่อนข้างยากพอสมควรนะในในขั้นตอนในการเล่นนะครับผม ซึ่งคุณจะสามารถไปเล่นใน Seascape Zombie Game ได้นะครับผม แล้วก็สามารถใช้งานใน Seascape นะครับผม Network ของเขาได้นะครับมีแค่นี้ครับผมรายละเอียดไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับตัวเกมยังไม่ได้ออกมาชัดเจนขนาดนั้นนะผมไม่เห็นตัวเกมมันนะครับผมในลักษณะณณเวลานี้นะยังไม่เห็นนะครับผมแต่ ผมสามารถบอกได้ว่าหลายๆเกมที่อยู่ในนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะ อืม ไม่แย่จนเกินไปใช้งี้ดีกว่านะ อืม แต่คุณจะได้รับเงินแบบมหาศาลกลับไปแบบอย่างนั้นไม่มีทางเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่าเขาตั้งอ่า tokenomics ของเขาไว้ค่อนข้างค่อนข้างแน่นพอสมควรนะค่อนข้างดีพอสมควรนะครับผม ในส่วนของ Scape Trade นะครับผมสามารถเข้าไปซื้อ NFT ได้นะในตลาด Marketplace ของเขานะครับผม ก็จะมีเดี๋ยวนะผมไม่ได้ล็อกอินนี่ว่าอ่ะผมล็อกอินก่อน คือเราสามารถล็อกอิน Connect Wallet ได้นะครับหลายๆส่วนนะซึ่งก็ อืม Please connect MetaMask another network โอ้ย เออช่างมันเถอะอะไรที่ยังใช้ไม่ได้ก็อย่าไปอย่าไปใช้มันนะ แล้วก็ ซี เด็ก นะครับผม ซึ่งมองว่าในอนาคตน่าจะเติบโตนะ ถ้าไม่มีอะไรเป็นปัญหานะครับผม หรือว่าการสร้างระบบของเขาไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นนะ ผมว่าเขาเติบโตพอสมควรนะครับ แล้วน่าจะไปได้เรื่อยๆนะครับผม ใครสนใจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะ Seascape นะครับผม แน่นอนที่สุดผมย้ำเตือนเสมอนะครับผมว่าอย่ากู้มาเล่นนะครับ โดยเด็ดขาดนะ การที่คุณกู้มาเล่นนะครับผมหลายๆครั้งเนี่ยมันทำให้ ความชิบหายเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณได้นะครับผม แล้วก็ บางเคสที่ผมเห็นนะครับผมหลายๆคนเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอนะครับผมคิดมองคนอื่นเขาเล่นได้แล้วทำไมเราเล่นไม่ได้ล่ะ คือ ผมใช้คำนี้นะว่า เขาต้องการล่อเม่าเข้าไปเล่นนะครับผมในเกมที่เขารู้สึกว่าเขาจะขาดทุนนะครับผมเมื่อมีคนเติมเข้าไปในเกมนะเขาก็จะได้เงินกลับคืนไปได้นะครับผมซึ่งในความเป็นจริงหลักการเป็นอย่างนี้แหละครับผม แล้วก็คนที่ลุกช้านะครับผมก็จะจ่ายจะจ่าย จ่ายรอบวงนะครับผมมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะสำหรับผมผมมองงั้นนะคือผมพยายามหาตัวเกมนะครับผมที่เป็นตัวเกม NFT นะที่ค่อนข้างที่จะมีภาษีนะครับผมค่อนข้างดีนะคือเกมในส่วนของ Binance ที่เอามาลงเนี่ยนะ ส่วนหนึ่งอาจจะ ได้เงินช้าอาจจะไม่ได้เงินเร็วขนาดนั้นแต่ก็ยังไม่ได้แบบ ล้มเร็วล้มเหลวเร็วขนาดนั้นนะครับผมก็ถือว่าในระดับที่ค่อนข้างที่จะพอรับได้นะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมจริงๆอยากลงทุนเกมจริงๆแล้วอยากจะแบบ ศึกษาเกมจริงๆเนี่ยอยากจะให้เข้ามาดูใน Binance ในส่วนหนึ่งนะมันช่วยเหลือคุณได้นะครับผมแต่ ผมเชื่อว่าคุณไม่ไม่ฟังผมหรอกผมเชื่อเสมอว่า ในบางในเพจบางเพจนะครับผมที่แบบ เข้ามาเล่นเลยสนุกเข้ามาเล่นเลยเล่นง่ายมีบอทนะครับผม มันไม่รอดหรอกครับผมใช้คำนี้นะผมก็พูดตั้งแต่ตอนแรกๆอ่ะผมก็ ใช้คำอย่าอย่าอย่าใช้คำว่าเคลมผมจะเคลม ประสบการณ์นะเพราะว่าผมพูดตั้งแต่แรกแล้วแล้วผมก็เล่นให้ดูด้วยว่าเกมบางเกมที่มันขนาดเกมที่ต้องใช้ฝีมือเล่นนะ นักพัฒนานะครับผมยังแบบยังโกงขนาดเนี้ยซึ่งคุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่า ถ้า บริษัทเกมที่ไม่มีชื่อเสียงมาทำนะครับผมอย่างเวียดนามอ่ะเอาพูดตรงเลยนะ เลิกไปเล่นเกมเวียดนามได้แล้วครับผมมันแม่งห่วยอ่ะเอาจริงพูดตรงนะ คือ เขาไม่ไม่สร้าง tokenomics ที่ดีเพียงพอนะครับผมแล้วก็ต้องการถ้าแบบรวยเร็วก็แบบ มันต้องชิงชิงโอกาสอะซึ่ง คนปกติถ้าแบบไม่เช็คเวลาดีๆ หรือเข้าไปผิดช่วงนะครับผมชิบหายหมดนะฮะไม่มีใครรอดง่ายๆนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมอาจจะดูแบบรุนแรงไปบ้างนะครับแต่ผมอยากจะเตือนจริงด้วยความหวังดีนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ